สอบความแรงกันนะคะสองร้อยสิบนะคะปาดเหงื่อรอแล้วนะคะ <laughs> ต้องให้รถแรงๆลองดูทางก่อนนะคะสองร้อยสิบนะคะสองร้อยสิบ งานเที่ยวแรกนะคะ พอถึงวันปุ๊บตกปั๊บนะคะ สองร้อยสิบค่ะสองร้อยสิบนี่มาดูกันนะคะโอ้ นี่โอ้โหนี่ระดับเสียนนี่รถแรงเออ เออ ถึงแรงจริงอะ
ลง ไปเล่นน้ำแล้วก็มา
รู้มาดูกันนะคะ โอ้ เออเออโอ้โหมันติด ฟรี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  รอฟรี โอ้เฮ้ยสุดจริง สองร้อยยี่สิบห้านะคะ
ลง ไปทางไหนกันนี่
วันนี้พามาดูนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี สองร้อยยี่สิบห้านะคะ ขาแรงประจำทีมงานนะคะ โอ้รถกระแรงคนกระแรงนะคะวันนี้มาดูนะคะว่าจะขึ้น ได้หรือเปล่าสองร้อยยี่สิบห้านะคะ ดูนะคะทาง อ้าวเป็นกำลังใจให้นะคะ โอ้ลูแรงจริงแรงจริง นี่ไม่มีล้อฟรีไม่มีล้อฟรี โอ้